สิบล้านนะครับ
ฐานที่สาม
ขันคณะ คณะสร้างบั้งไฟฐานที่หนึ่งบั้งไฟสิบล้านถึงเวที
ฐานที่สาม number สองแปด number สองแปด
ฐานที่สาม สองแปดนะครับ ต่อด้วยฐานที่ห้าเลยครับ
ฐานที่ห้า ข้อมูลยังไม่มาครับฐานที่ห้ารีบรีบด้วยนะครับ
ฐานที่สามเบอร์สองแปดเป็นบ้องไฟ ขนาดห้าหมื่น ของคุณวรพงษ์จันทพันธ์นะครับห้าหมื่นได้ไหม
ฐานที่ห้าเนี่ยเป็นเบอร์ห้าสองเก้าไหมครับท่านผู้กอง
ยังยังยังครับข้อมูลยังไม่มาครับท่านอาจารย์ครับผม
ครับ
ฐานที่สามถูกต้องนะครับคำพูดถูกต้องยกมือเลยเด้อโบกมือเด้อฐานที่สามอ่ะ
ถูกต้องครับถูกต้องท่านอาจารย์ข้อมูลถูกต้องไปแล้วนะครับ
เบอร์สองแปดครับผมกำลัง กำลัง เอาจังสี่แย่ต่อภาษาไทยเพิ่นมาจังไหน
เอา
แย่ต่อเนาะ
เอาว่าอยู่กรุงเทพ เอาว่าเกิดอยู่กรุงเทพนี่ที่มาถามว่าแง่ต่ออยู่
เกิดอยู่โคราชเกิมเกิมอยู่นี่แหละ คุณวรพงษ์จันทพันธ์นะครับ ดื้อดื้อดื้อขอเสียงปรบมือกับบั้งไฟสิบล้านหน่อย
ขึ้นแล้วนะครับสิบล้านสิบล้านสิบล้าน
โง่ยไงว่าอยากจะ
เสียงสวดๆนะ
เออ
ไปแล้วเว้ย
พี่น้องเอ้ยตบมือเบิ่งของใหญ่ครับ
สิบล้านนะครับสิบล้าน
อ้าว ช่างเทเวลา ไก ถามราคาเท่าไหร่บ้านนี้ราคาเท่าไหร่
ไม่
แปดร้อยบ่
จำนวน หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นบาทครับอาจารย์
เก้า เลขห้าโตแม่นบ่หรือเลขหกโต เลขหกโตนะครับ
ฐานที่สามเป็นบั้งไฟห้าหมื่นหรือเป็นบั้งไฟแสนครับเจ้าของค่าย แต่แต่ในในข้อมูลท่านนี่เป็นบั้งไฟห้าหมื่นนะ ถูกต้องหรือไม่ครับถ้าถูกต้องยกมือ ไม่ถูกต้องท่านต้องรีบเข้าเข้ามานะครับข้อมูลนี่เป็นบั้งไฟห้าหมื่นแต่ผมมองไปแล้วมันไม่ใช่ห้าครับ นำข้อมูลเข้ามาใหม่ครับนำข้อมูลเข้ามาใหม่
ขออนุญาตฐานข้อมูลนะครับฐานที่ห้านะครับแจ้งมาเลยครับ
ฐานที่ห้า number ห้าสองแปดครับอาจารย์
ห้าสองแปดไม่ใช่ห้าสองเก้านะครับ
ถูกต้องครับห้าสองแปดครับ
เป็นของคุณสิบเอกชาญวิทย์ โสรมัก
ถูกต้องครับถูกต้อง
ถูกต้องไหมครับ บุญหลายปลาสด นะครับ วาย เยาวยางอาติกไปยิ่งของเขาเจ้าเด้อเยอะเครื่องหัวนี่คุณพูดไม่ใช่
เออพี่น้อง อยู่ใกล้ๆกันเด้อดูความหวังดี บายมาแล้วเนี่ยกินโตอาจจะมีแน่จะน้อยก็อดเอาเด้อ
วาย ธรรมดาละบุญบั้งไฟ
อดเอาอดเอา แต่ว่าหามเรื่องหามโต๊ดเด้อที่โตนกัน โต๊ดค่อยๆบาดนี้มีแน่แง่งโอ้ย
ขออนุญาตแจ้งเวลาบั้งไฟแสนฐานจุดที่สองหมายเลขสี่สิบสองนะครับ ของนางสาวรัตนาจากค่ายอรไทยเบิกฟ้าครับหนึ่งร้อยสามสิบห้าคะแนน ฐานจุดที่ห้า หมายเลขยี่สิบเจ็ด ของ จ่าสิบเอกคินวรัตน์จากค่ายเทพนมนะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าคะแนน ฐานจุดที่สองหมายเลขยี่สิบแปดของคุณ เมธาถวิลภัยจากค่ายเบิกฟ้านครแจหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคะแนน ขอบคุณครับ
ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า นะครับฐานที่ห้า ฐานอื่นๆถอยนะครับพี่น้องก็ถอยด้วยนะครับ พี่น้องถอยด้วยนะครับฐานที่ห้าจะจุดแล้ว ความพร้อมอยู่ที่ฐานที่ห้า เราจะจุดบั้งไฟแสนฐานที่ห้า หมายเลข ห้าสองแปด ของสิบเอกชาญวิทย์โสรมัก หรือว่าบุญหลายป่าสดดอนเสาหงเทพารักษ์ความครอบครัว เทพพนมสร้างสรรค์ ถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวท สามสองหนึ่งไป โอ้ ล่องมึงเสร็จแล้วบัน
หลานเจ้าปูหลานเจ้าปูแน่นอนของเพิ่น
บุญหลายป่าสด
ฐานที่สามนะครับขออนุญาตครับท่านอาจารย์ค่ายโพเงินนะครับ
ครับผม
มาพบเจ้าหน้าที่ที่กองบริการด่วนด้วยนะครับเพราะว่าท่านแจ้งบ้องไฟเป็นบ้องไฟห้าหมื่นแต่ท่านเอาขึ้นฐานเป็นบ้องไฟแสนนะครับ เออมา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 ด้วยนะครับมาพบเจ้าหน้าที่ด้วยเดี๋ยวเวลาจุดไปมันจะสับสนนะครับ ด้วยความเคารพท่านนะครับ
บ่ต้องขายก็ว่าแต่เจ้าของว่าจะฝากไว้ว่าจะช่วยในเรื่องกินยาหัว ว่าไปซื้อเบียร์มากินแล้วว่าแต่เจ้าก็ย่างนี้ครับ
อันเป๊ปซี่
เอาคนก็เขียนมามิลินดา
เป๊ปซี่ใดกระแซบได้คือกัน เป๊ปซี่สีเขียวกระแซบได้ เป๊ปซี่นำเสนอมิลินดาปะนะเอาเว้ยพวกกระพอนี่ละ เอาสิเอาสิเด้อ อ่า
ท่านท่านฐานที่สามนะครับค่ายโพเงินนะครับ
พิกุลทองไม่ใช่เหรอครับ
ขอบคุณนะครับเด้อโคกเด้อขอเอ้ยขอบคุณเป๊ปซี่เด้อ
เอาขออนุญาตข้อมูล ฐานจุดที่สามครับฐานจุดที่สาม
ฐานที่
เช็คเช็คเช็คด้วยนะครับเช็คด้วย
หมายเลขหนึ่ง นะครับของค่ายพิกุลทองนะครับเป็นบั้งไฟแสน
เออเดี๋ยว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 
ยังยังยังไม่มีข้อมูลมาแจ้งที่ กองในการที่
เอางี้เพื่อความชัดเจนนะครับ เท่าที่มีข้อมูลเอาไหมเด้อ
สองบ้างบ่สองบ้างบ่
เบอร์สาม ก็ฐานที่ฐานที่สาม เบอร์หนึ่งเหมือนกันนี่ ยืนยันว่าคุณพงศักดิ์ปันในทองกับคุณ พงศักดิ์โมเมนต์อันนี้ซื้ออยู่หัน
ถูกต้องครับถูกต้องครับคุณพงศักดิ์บันไดทองชื่อเดียวกัน
ถูกต้องถูกต้อง เป็นมาไฟแสนเนาะ
ถูกต้อง
โอเค
เอาพร้อมนะครับพร้อมนะ อ่าฐานจุดที่สามนะครับฐานจุดที่สาม ต่อไปเราจะจุดบั้งไฟที่ฐานจุดที่สาม หมายเลขหนึ่ง ของคุณพงศักดิ์บันไดทอง มอบหมายทางด้านทางด้านค่ายพิกุลทองเป็นผู้สร้างสรรค์จุดเพื่อถวายองค์พระมหาธาตุวัดกลางอุดมเวทพร้อมสามสองหนึ่งไป
พี่น้องโปรดทราบนะครับ ปีที่ผ่านมานั้นช่างบ้องไฟตกฐานจุดนะครับ เพราะด้วยความเมื่อยล้า ปีนี้ อย่าให้มีนะครับด้วยความหวังดีห้ามตก <laughs> แต่ว่าตกแต่ว่าห้ามท่านไม่เก่งครับ เออ
ฐานสองข้อมูลท่านผู้กอง
มันมันดูแล้วเนี่ยว่าผมว่ามันยังจะไม่ได้นะครับท่านอาจารย์ เพราะว่า
เอา
พี่น้องเรากำลัง ตกแต่งบั้งไฟสิบล้านอยู่นะครับ
เอาข้อมูลมาก่อนครับเอา
ฐานที่สองขอข้อมูลด้วย
เอาข้อมูลมาก่อนเลย
เอาข้อมูลไปได้อยู่ครับอาจารย์
เพื่อความถูกต้องเราจะเช็ครายละเอียด
ขอข้อมูลก่อนนะครับ พี่เลี้ยงเล่นเวที
นัมเบอร์สามแปดครับ ค่ายอรไทยเบิกฟ้าเป็นบั้งไฟแสนนะครับอาจารย์
เป็นบ้องไฟของ คุณพัทริยา พรหมเสนาแมนวะ ครับผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยฐานที่สองอ่ะ เป็นบ้องไฟของคุณพัทริยาพรหมเสนา ฐานที่สองเบอร์สามแปดเป็นบ้องไฟแสนนะครับ
ถูก ถูกต้องครับอาจารย์ครับถูกต้องครับ
ถูกต้อง ครับขอบคุณครับ เขียนหวัดหวัดมาผมก็อ่านแบบเป็นขี้มูกนะครับ เอารอสักครู่นะครับให้ฐานที่สี่ ล็อกคอก่อนนะครับกำลังดึงเชือกอยู่ นิดเดียวนิดเดียว เพื่อความปลอดภัย ขออภัยนายช่างทุกท่านนะครับ อ่าสักครู่สักครู่ น้ำอุ่นแซ่บแซ่บ อัน น้ำอุ่นแซ่บแซ่บขันมีอีกที่สิดีครับน้ำอุ่น โอ้อาจารย์คุณนายชัชดาบริการดีครับ